กลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการของดีเมืองหลวง ห้าสิบ เขตกันแล้วนะคะ วันนี้สถานที่เที่ยวที่เราจะพาคุณผู้ชมไปนะคะ เลือกมาแล้วหนึ่งที่ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเมืองมีนบุรีนั่นเองนะคะแหมมีความประวัติความเป็นมาอย่างไร คงจะต้องไปถามกับผู้รู้นะคะ ที่ดูแลพิพิธภัณฑ์กันนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ไปตามหาพี่ๆที่ดูแลกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ช่วยก็จะพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะคะ ท้องถิ่น โบราณของเรานะคะ ซึ่งมีอายุกว่า
ร้อยปี
นานไหมคะ กว่าร้อยปีแล้วนะคะ
ครับ
ให้ท่านผู้ช่วยช่วยเล่าถึงรายละเอียดของพิพิธภัณฑ์กันหน่อยนะคะ แล้วก็แนะนำอีกท่านหนึ่งด้วยค่ะว่าเป็นใครที่ดูแลตรงนี้ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ ก็ที่มีนบุรีเนี่ยนะครับเดิมเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ได้ถูกยกฐานะเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มีฐานะเทียบเท่ากับจังหวัดนะฮะ
อืมค่ะ
ในสมัยนั้นนะครับซึ่งความเป็นจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นศูนย์รวมศูนย์ราชการต่างๆที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรต่างๆที่เป็นของโบราณโบราณวิถีชีวิตความเป็นอยู่ประวัติต่างๆเนี่ยเราก็จะมาเก็บรวบรวมไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่แห่งนี้ซึ่ง
ค่ะ อืม
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเป็นอาคารเรือนไม้สักทั้งหลัง
ค่ะ ค่ะ
สร้างมาแล้วร้อยกว่าปีเช่นเดียวกันเดิมนั้นเป็นศาลากลางจังหวัดคือศาลาว่าการจังหวัดมีนบุรี
อ๋อตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยนะคะอืมค่ะ
ที่ที่เรายืนอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมี แหล่งรวมศิลปะวัฒนธรรม เก็บไว้แล้วก็โชว์เอาไว้ให้บรรพชนรุ่นหลังได้มาศึกษาได้มาดูว่าชีว
ค่ะ
ชีวประวัติความเป็นไปมาของเมืองบุรีนั้น มีอย่างไรบ้างก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นหัวหน้าดูแลคือคุณพิสัตย์ศรีไทยสงฆ์ท่านนี้นะครับที่จะพาท่านได้ได้ไปชมไปดูนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ ค่ะ
ซึ่งในเมืองมีนบุรีเราเนี้ย มันเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำทางย่านตะวันออกของกรุงเทพนะครับก็จะมีคำขวัญตามวิถีชีวิตของ
อืมค่ะ
บ้านเรือนราษฎรว่าเมือง
ของ
เมืองปลาหญ้าดังจังหวัดเก่านะครับซึ่งทุกอย่างนั้นจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ
อ๋อ คือเป็นเมืองปลา
เมืองปลาหญ้าดังจังหวัดเก่า
ย่าดัง จังหวัดเก่านะคะคุณผู้ชมอาจจะงงเอ๊ะทำไมเป็นจังหวัดเก่าอย่างที่บอกไปว่าเรามีประวัติศาสตร์
นะครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
ความเป็นมานะคะของเขตมีนบุรี
ครับ ครับ
นะคะพี่หนึ่งคะสำหรับคนที่จะมาชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เมื่อมาถึงปุ๊บเนี่ยเมื่อเราอยู่ที่ด้านหน้าเนี่ยเราต้องเข้าไปตรงไหนก่อนแล้วก็มีกี่ห้องมีอะไรให้ชมบ้างคะ
ครับ เอ่อเราก็สามารถที่จะเข้าไปที่ห้องที่หนึ่งซึ่งมันจะไปทะลุถึงห้องที่สองครับ
ค่ะ นะคะ
ครับในในห้องที่หนึ่ง
ในห้องที่หนึ่งนี้มีอะไรบ้างคะห้องแรก
ห้องที่หนึ่งอ่าส่วนแรกก็คือเรื่องของประวัติประวัติความเป็นมาของมีนบุรี
ค่ะ
แล้วก็มีแผนผังในปัจจุบันนะครับแล้วก็
ค่ะ
สถานที่สำคัญต่างๆอย่างเช่น
อ่า เช่นมีอะไรบ้างคะจุด
สวนเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า
อืม ค่ะ
แล้วก็เรือ เสด็จประพาส
อืม
ยอดชยา
ค่ะนะคะอันนี้คือห้องที่หนึ่ง
ครับ ถัดจากห้องที่หนึ่งก็จะเป็นห้องหอจุดหอเกียรติยศ ก็สามารถทะลุกันได้จาก
คือเดินผ่านจากห้องที่หนึ่งไปห้องที่สองได้
ครับครับทะลุกัน
นะคะเป็นหอเกียรติยศมีอะไรบ้างคะในนั้น
ห้องหอเกียรติยศเนี่ยเป็นห้องที่เก็บรวบรวมเกี่ยวกับ ราชวงศ์
อืม
จักรีที่ที่เสด็จมาเยือนที่นี่ซึ่งเป็นเป็นห้องที่ชาวมีนบุรีเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดของชาวมีนบุรีที่ได้รับเสด็จเสด็จ
ค่ะ อืม อืม
ของของพระองค์ท่านต่างๆนะอย่างสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านก็
ค่ะ ค่ะ
เสด็จมาเยือนที่นี่หลายครั้งนะครั้งหนึ่งก็คือมาเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะเก็บรวบรวม หลักฐานตั้งแต่
ค่ะ
โต๊ะที่พระองค์ท่านทรงงานเก้าอี้ที่ประทับ
เสด็จ ทรงงานอ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีภาพถ่ายหรือ ส่วนที่เกี่ยวเกี่ยวกับพระองค์ท่าน
ค่ะ
หรือว่าทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ก็เสด็จมา เกี่ยวกับเรื่องของ To Be Number One เราก็จะเก็บรวบรวมไว้
ค่ะ ค่ะ
คือคือห้องเนี้ยถ้าจะมองอีกแง่หนึ่งก็คือ
เป็น
เป็น พิพิธภัณฑ์ มีชีวิต
พิพิธภัณฑ์มีชีวิตนะคะนั่นคือห้องที่สองนะคะแล้วก็ยังมีอีกสามห้องนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศกันก่อนละกันนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับขออนุญาต
อ๋อนี่เลยใช่ไหมคะ
ซึ่งซึ่งเราจะทำเป็น
ค่ะคุณผู้ชมคะเข้ามาสองห้องแล้วนะคะห้องแรกแล้วก็ห้องที่สองนะคะได้รู้จักประวัติของเขตมีนบุรีนะคะจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเราเป็นจังหวัดนะในสมัยก่อนแล้วก็โหมีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยมาเนี่ยต้องรีบมาเลยแต่ว่ายังไม่หมด เพิ่งผ่านไปสองห้อง
ครับ
เรายังเหลืออีกสามห้องนะ
ครับ
ใช่
คะเอาพี่หนึ่งเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าสามห้องที่เหลือเป็นห้องอะไรบ้าง
ครับ
ค่ะ
พอเราออกจากห้องที่สองปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถทะลุเข้ามาห้องที่สามห้องที่สามคือห้องตรงนี้ครับเป็นเขาเรียกว่าห้อง
ค่ะ ค่ะ ในห้อง
ศิลปวัฒนกรรมครับ
อ๋อ เป็นห้องศิลปะวัฒนธรรม
ครับ
ศิลปวัฒนกรรมของชุมชนครับ
นะคะภายในห้องมีอะไรบ้างคะ
ในห้องเราจะรวบรวมอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆของชาวมีนบุรีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ
อื ม
นอกจากนั้นก็ยังมีพันธุ์ปลาน้ำจืดที่เราเอาเอาเอามาเป็นประวัติให้ได้ศึกษาว่ามีนบุรีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม เมื่อกี้ท่านผู้ช่วยบอกว่ามีปลา
ปลาเยอะมากปลาน้ำจืด
ปลาอ่าปลา
ตะเพียนเยอะ
ครับ
ตะเพียนนะฮะ
ใช่ไหมคะ
ปลาทุกทุก
ครับ
อืม
ทุกประเภทนะฮะ
ครับ
ทุกประเภท
แต่ว่า
ครับ
เลย
ครับ
ครับ
แต่ว่าปลาตะเพียนอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด
ค่ะ อืม
ของมีนบุรีอะครับ
ของมีนบุรีเราใช่ไหมคะอือฮึ
ครับครับ ก็จะมีเครื่องใช้ก็ตั้งแต่พวกเครื่อง จับสัตว์น้ำพวกข้องพวก
อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบวิถีชีวิตของ
วิถีชีวิตของ ชาวชาวพื้นถิ่นชาวท้องถิ่น
ใช่
อื
เขา
ใช่ใช่
ครับ
มค่ะ
ใช่
ครับ
ซึ่งซึ่งมีนบุรีเนี่ย มีคลองเยอะมากคลองลำรางเนี่ยสามสิบเก้าคลองสามสิบเก้าลำรางเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตเขาก็จะเกี่ยวกับการหาปลาในคลอง
อืม ค่ะ อ๋อ หาปลาอ่ามีเรือ
ครับ
อย่างนี้ต้องใช้
ครับครับครับ
มีเรือใช่
เรือมี
ใช่
ที่หาปลา
ครับครับ
ใช่ใช่พวก
อะไรอย่างนี้
ใช่
ไซพวกข้องพวกซุมจับสัตว์น้ำอย่างเงี้ยครับ
อืม นะคะ ใครไม่รู้จักนะ ไม่เคยเห็นเนี่ยก็ต้องมาดูที่นี่ได้นะคะ
ใช่
ครับ
รุ่นใหม่นี่อาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากัน
ใช่ ครับครับ
นะคะอันนี้คือห้องที่สามหมดยังคะในห้องที่สาม
นอกจากนั้นก็ยังมีมีองค์เขาเรียกว่าองค์
ตุ่มน้ำ
ค่ะ
ตุ่มน้ำอะครับองค์
ถุงน้ำแบบที่สมัยก่อนเขาใช้กัน
ครับ
ใช่องค์นี้
ครับครับ
ค่ะ
อายุนี่ประมาณร้อยปีอะครับเป็นองค์
โอ้โหก็
องค์มังกรสีเขียว
อื ม นะคะ
รูปรูปสีเขียวนอกจากนั้นก็
เป็นองค์ร้อยปี <chuckles> ค่ะ
ครับ นอกจากนั้นก็ยังมีอุปกรณ์ต่างๆแม้แต่หม้อก๋วยเตี๋ยวโบราณก็มี แล้วก็มีเกี่ยวกับหญ้า
อืม ค่ะ
ประวัติหญ้า
อืม
เพราะว่าเมืองปลาหญ้าดังหญ้าดังคือหญ้าในในในถิ่นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีมีนบุรีที่นำหญ้ามาปลูก
ค่ะ ค่ะ
เป็นเจ้าแรกๆเลยแล้วก็ขยายไปทั่วประเทศฮะ
อืม นะคะ
ก็คือเป็นเป็น
เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เป็นเอ่อการปลูกหญ้า
ครับ
หญ้านวลน้อยหญ้าญี่ปุ่นพวกนั้น
นะคะไม่ อ่าหญ้าญี่ปุ่น
ครับ
นะครับ
ที่เราไปปลูกในบ้านกัน
ครับ ครับ
อันนั้นคือห้องที่สามส่วนห้องที่สี่มีอะไรคะ
ใช่ ใช่ ห้องที่สี่ห้องการเมืองการปกครองก
อื
็
ม
จะเก็บรวบรวมเกี่ยวกับ ภาพของเจ้าเมืองเก่าๆไว้ว่าท่านท่านท่าน
ค่ะ อ๋อ
ช่วงไหนช่วงไหน
ที่
ใครมาดำรงตำแหน่งที่
ที่ท่าน มาดำรงตำแหน่ง
อ
นี่นะครับ
ครับครับ
ืมนะคะ
มาครองเมืองที่นี่ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ต่างๆของเจ้าเมือง
ค่ะ
หมวกต่างๆโบราณที่
อ่า ค่ะ
เกี่ยวกับเวลาเข้าเฝ้า
ตามอายุของตัวอาคารเลย
ใช่ใช่
<chuckles>
<chuckles> อันนี้คือห้องที่สี่
ครับ
ห้องที่สี่นอกจาก
ครับ
ค่ะ
นั้นห้องที่สี่เนี่ยมีพิเศษตรงหนึ่งก็คือ
มีอะไรอีกคะ เห็นบอกว่ามี
มีทางลงเข้าลงอ่าคุก
เป็นห้องลับหรือเปล่าคะพี่หนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เป็นทางลงคุกขี้ไก่ครับ
<chuckles> อ๋อ
เป็นการ
จาก
ชี้ให้เห็นว่า
อ๋อ
มันมีมีคุกขี้ไก่จริงๆแล้วคุกขี้ไก่เนี่ย สมัย
ต้องอธิบายกันก่อนไหมคะว่าคุกขี้ไก่จริงๆแล้วมันมันมันมีไว้เพื่ออะไรคะในสมัยก่อน
คือสมัยนั้นเนี่ยจะ
ต้องขังคนแบบไหน
คุกเนี่ยจะอยู่ใน อยู่ในห้องห้องที่ห้าห้องเดียวผมเมื่อก่อนมีมีโซ่ตรวนด้วย
อืม ค่ะอ๋อ
โซ่ที่ ขังนักโทษปัจจุบันมันหาโซ่นั้นหายไป
ขังนักโทษ ค่ะ แล้วห้องสุดท้ายห้องที่ห้ามีอะไรคะ
ห้องศาสนาก็จะเก็บเก็บรวบรวมเกี่ยวกับ
อืม
ศาสนาพุทธศาสนาอิสลามที่ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
อืมใน
ครับ
พื้น
ครับ
พื้นที่ของตรงนี้นะคะอ่ะ
ใช่เป็นภาพ
ก็เป็นสามห้องที่เหลือนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะคะที่พี่หนึ่งเล่ามาเนี่ยเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวให้ท่านผู้ช่วยพาไป
เชิญครับเชิญเชิญครับเชิญ
คุณผู้ชมคะเดินเที่ยวกันมาจนครบแล้วนะคะห้าห้องนะคะซึ่งมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเรียกว่าในเขตมีนบุรีของเราเลยนะคะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ต่างๆดีมากเลยนะคะใครที่ยังไม่เคยมาคงต้องมาแต่ว่าจะมาอย่างไร
ครับ ใช่สักครั้งหนึ่งในชีวิต
<laughs> นะจะมาอย่างไรเปิดปิดวันไหนบ้างคะพี่หนึ่งคะ
ที่นี่เราเปิดทุกวันครับจันทร์ถึง
อืม
ถึงอาทิตย์เลยครับ
ค่ะ
แปดโมงถึงสิบหกนาฬิกาแปดโมงถึงสี่โมงเย็นครับแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
อืม อ๋อนะคะก็พูดง่ายๆว่าไม่มีวันไหนหยุดเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะพี่หนึ่งรอรับอยู่ทุกวัน
จะมีวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีอาสาอาสา
<laughs> ค่ะ มีงานช่วยไหมคะ
อาสาพันธ์อยู่
อื
วันละคนครับ
ม ถ้างั้นท้ายนี้นะคะอยากให้ท่านผู้ช่วยเชิญชวนให้กับ
ครับ
แฟนรายการท่านผู้ชมรายการที่ดูอยู่ทางบ้านจะได้มาเที่ยวกันที่นี่ค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับก็เรียนท่านพี่น้องที่ ชมอยู่ทางบ้านนะครับว่าสำนักงานเขตมีนบุรีเราเนี่ยได้มีพิพิธภัณฑ์ตรงนี้มาเก็บภาพต่างๆในอดีตไว้มันแสดงออกถึงวิถีชีวิตของชุมชน โบราณกาลมาเนี่ยว่าเขามีดำรงชีวิตในแต่ละวันแต่ละเดือนปีเนี่ยอยู่กันอย่างไรมานะก็เป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งกับผู้ที่ที่จะมาศึกษามา เยี่ยมชม แล้วก็มาเรียนรู้ถึง ชีวประวัติและท้องถิ่นของมีนบุรีครับซึ่งนอกจากที่นี่แล้วเนี่ยเราก็ยังมีที่อื่นอีกซึ่งเป็นสถานที่จริงที่สามารถ ไปเที่ยวไปชมได้ไม่ว่าจะเป็นการ ดูเยี่ยมชมไร่หญ้าหรือนาหญ้าเนี่ยนะครับซึ่งเป็นโลโก้ของเขตอยู่แล้วครับมันเป็นเมืองปลาหญ้าดังจังหวัดเก่าเนี่ยนะนอกนั้นก็ยังจะมีวิถีชีวิตริมคลองซึ่งจะมีตลาดน้ำอีกเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าผู้ใดสนใจก็เชิญมาที่เขตมีนบุรีนะครับ
ค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้ช่วยเป็นอย่างมากเลยนะคะแล้วก็พี่หนึ่งนะคะที่พาชมสถานที่ดีๆแบบนี้นะคะ
ขอบคุณมากครับ ครับ
หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการของเราในวันนี้ค่ะ